สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของบริษัทเพชรยนต์นั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถสวยๆ มารีวิวให้ชมนะคะ ก็ถือว่าตัวรถที่นุ่นนำมาเสนอวันนี้นะคะ เป็นรถยอดฮิต ยอดขายดีอันดับต้นๆของบริษัทเพชรยนต์เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นมารีวิวรถอะไรให้กับคุณลูกค้าได้ชมนะคะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าคลิปนี้นุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลย นี่เห็นไหมสำหรับตัวรถที่อยู่ด้านข้างของนุ่นตอนนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นั่นเอง หนึ่งจุดหก ตัว G เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าล็อตนี้นะมาราคาถูกมากๆเลย เดี๋ยวนุ่นนะจะพาเดินดูตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง แล้วก็ภายในเลขไมล์เครื่องยนต์นะคะ ก็ให้คุณลูกค้าได้ชม เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change เนาะกระจังหน้าของเขานี่ก็จะเป็นโครเมียม สอง เส้นแบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางสำหรับ Toyota เองถือว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์ใหญ่นะคะ อะไหล่ไม่จุกจิก ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญมีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยเนาะในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ หกกไก่สบฤษีสองสี่ห้าแปด จังหวัดกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็ได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วยนะ สำหรับเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉม Minor Change เนี่ยจะอยู่ที่กันชนด้านล่างของเขานะคะ ที่ออกแบบมาในลักษณะ piano black สีดำเรียวยาวแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้ากันนะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ที่เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันสี่ดวงแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเส้นโครเมียมตกแต่งที่ชุดโคมไฟด้วย อันนี้นะชุดโคมไฟยังดูดีอยู่เลยเนาะยังใสอยู่เลยนะคะ ถือว่าสภาพค่อนข้างดี ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ปัดหน้าเงาตัวนี้เป็นขนาด สิบหก นิ้วของแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กห้ารูของ Toyota เลย แน่นอนของแท้จากโรงงานแข็งแรงทนทานรองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และในส่วนของตัวยางเนี่ยมาพร้อมกับยางดันลอปทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ เก้า นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เป็นยางใหม่ยางปีนี้เลยนะคะ เพิ่งเปลี่ยนเลยเนาะ ก็ซื้อตัวรถคันนี้เปลี่ยนยางให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยสำหรับตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะ โครงสร้างเดิมๆน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบ สภาพดีเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาขึ้นมาที่ด้านแก้มนะคะสำหรับด้านแก้มก็จะมีตัวอักษรโครเมียมนะติดไว้ที่ด้านแก้ม อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเขานะคะ นั่นก็คือ Duo วี วี ที ไอ นั่นเอง ถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาพับหูกระจกอันนี้เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าได้ฝาครอบที่เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวนะคะ มาที่หูของกระจกมองข้างด้วย สำหรับตัวกระจกทุกบานนะคะ ยังเป็นเดิมแท้จากโรงงานอยู่เลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ Toyota แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตก ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกเนี่ยของเขาจะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็จะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆที่มือเปิดประตูด้านนอกแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าคมสันเหลี่ยมของเขาอยู่ครบ สีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดนะคะ ย้ำว่าไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะคะ สีของตัวรถเดิมแท้จากโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีเลยนะคะ เป็นรถที่ออกมาจากป้ายแดงก็บันทึกสีนี้ลงเล่มทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วยนะแล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้ารองรับ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดสิบห้า ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายดีกว่า สำหรับกระจกบานด้านท้ายนะคะ ของเขามีการติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ภายในตัวรถด้วยนะคะอ่ะเราไปดูในส่วนของไฟโคมไฟท้ายกันนะคะสำหรับโคมไฟท้ายเนี่ยเขาจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตกแต่งเส้นโครเมียมในชุดโคมไฟด้วย ก็จะมีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย อยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างนะคะ ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota และด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ Corolla Altis นั่นเอง ด้านล่างใกล้ๆกัน อันนี้จะเป็นรุ่นย่อยนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ห้องสัมภาระก็จะเปิด แล้วก็เปิดได้อีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือภายในตัวรถข้างเบาะคนขับนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระเนี่ยจะบอกว่าเป็นรถที่มี body ภายในกว้างมาก เก็บของได้เยอะนะคะ ใครที่แบบมีสัมภาระเยอะๆนะคะ ชอบเดินทางไกลๆนุ่นบอกเลยว่า Altis เป็นรถเก๋งแบรนด์หลัก สี่ประตูที่ค่อนข้างตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยนะคะมาดูด้านล่างกัน ด้านล่างเปิดมาเราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรอง ถุงเครื่องมือแม่แรง อันนี้คือมีให้ครบเลยนะคะ ไว้ให้ไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเนาะสำหรับตัวโครงสร้างด้านล่างเห็นไหมคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมนะคะ สีเสมอกันเลย เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ ค่อยๆวนไปฝั่งนู้นด้วยนะคะ ฝั่งนู้นก็เช่นเดียวกันนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิม สีเสมอกันทั้งหมด เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ ทุกอย่างโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบทั้งหมด อันนี้เรารับประกันนะคะ ว่าจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ มาเรามาดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านท้ายกัน สำหรับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ตัวน็อตเนี่ยสีเดิมเลยนะ จะต้องไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับนะคะ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตเนี่ยสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ อันนี้สามารถใช้เล็บจิกซีลยางด้านท้ายลง ซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะ เนี่ยเป็นอาร์ตนะคะ พวกนี้ก็คือโครงสร้างแท้จากโรงงานทั้งหมด ขอบยางอะไรอย่างนี้ก็คือไม่มีรอยฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวเลย สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นตัวยืนยันแล้วก็บ่งบอกได้ว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชน ฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีมาเนาะอ่ะอันนี้นุ่นก็พาเดินดูตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายห้องเก็บสัมภาระแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันไป เดี๋ยวเราเข้ามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยภายในเขามีออปชันอะไรให้เราเล่นกันบ้างเนาะ มาสำหรับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ถ้าเป็นแบบเดิมแท้โรงงานเลยภายในเขาจะเป็นแบบโทนสีดำตกแต่งด้วยสีเบจเนาะอ่ะเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดูเลขไมล์นี่คันนี้ของเขาจะเป็นกุญแจ smart keyless นะคะ เพียงแค่มีกุญแจภายในรัศมีของเขาก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะมาเข้ามาดูเลขไมล์กันสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะ ไม่มีเขียนไม่มีกอไมล์แต่อย่างใดเลยเนาะก็ถือว่าการใช้งานก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานใช้นั่นเองสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด ควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลย มีแอร์แบ็กให้ถึง เจ็ด ลูกเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะมากๆเลย ถัดมาที่คอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง ซี ดี นั่นเอง สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนี้ก็คือยังใช้งานได้เป็นปกติ ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่าพลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ ถือว่าเขาดูแลรถเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยเนาะ นะเดี๋ยวเราจะดูในส่วนของตัวเบาะกันนะคะสำหรับเบาะเนี่ยของเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นเบาะเดิมแท้จากโรงงานเลย รอยช้ำอะไรอย่างนี้คือค่อนข้างน้อยนะคะ สภาพดีสีเบจอ่ะเป็นสีที่ดูสุภาพดูเรียบดูหรูมากๆเลยนะคะ และตัวเบาะหนังเองนุ่นบอกเลยนะทำความสะอาดง่ายที่สุดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันไป เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นุ่นบอกเลยนะว่า Altis เองอ่ะเป็นรถที่มี body ภายในกว้างมาก ด้านหลังนั่ง สาม คนคือแบบด้วยกับความที่เขากว้างนะนั่งได้แบบสบายเลยนะ มีสาย belt ให้ถึง สาม เส้นก็แปลว่ารองรับผู้โดยสาร สาม ท่านนะคะ เพื่อความปลอดภัยขณะใช้รถใช้ถนนนั่นเองเนาะด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะ ดูความกว้างตรงที่นุ่นนั่งนะเขานุ่นกับเบาะด้านหน้านี่คือแบบพื้นที่ยังเหลืออยู่เลยนะคะ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยดันมาจนสุดแล้วนะคะ แต่ว่า ด้วยกับความกว้างของเขาก็ยังทำให้มีพื้นที่เหลืออยู่เลยเนาะเพดานด้านบนนะคะสะอาดมากนะคะเป็นสีเบจคุมโทนภายในคือสีเดียวกันทั้งหมดเลยจะบอกว่าพอเห็นแล้วแบบดูสะอาดดูสบายตาดูใหม่มากๆเลยเนาะสุดท้ายที่นุ่นจะพาไปดูเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าไปเราไปดูพร้อมกัน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาสำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยของเขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะก็ตัวเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานนะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดเลยไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะอันนี้ก็สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้นะคะตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะสีเดิมนะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับในส่วนของน็อตแก้มเม็ดอาร์ตนะคะน็อตแก้มก็สีเดิมเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คนะคะสภาพดีสมบูรณ์ไล่มาอันนี้ก็คานซ้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่มาจากโรงงานเนี่ยพวกเนี้ยอยู่ครบทุกจุดเลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะไล่ไปดีคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานเลยพวกนี้ที่มาจากโรงงานคือปั๊มไว้ทั้งหมดเลยนะคะให้เป็นตัวยืนยันว่าของแท้ที่มาจากโรงงานถัดมาจะเป็นในส่วนตัวคานด้านขวานี่คานขวาเดิมแท้จากโรงงานเขาก็มีสัญลักษณ์ทิ้งไว้แบบนี้นะคะสีสีพวกนี้เป็นแต้มสีที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คนะคะสภาพดีสมบูรณ์และน็อตแก้มตัวนั้นก็สีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ สุดท้ายในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะคะตัวน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ Toyota แบบนี้นะคะเพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานแผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบแล้วก็สุดท้ายจริงๆนะคะจะเป็นสติกเกอร์สามจุดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์โรงงานสติกเกอร์มอกแล้วก็สติกเกอร์สีสามจุดอยู่ครบนะคะอันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนเนาะ อันนี้ตัวเล่มรถเนี่ยสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปได้ทุกคันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวรถคันนี้นะคะกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแคปหมายเลขทะเบียนติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะก็เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยเนาะดูจบแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ่นแล้วก็ทีมงานเพชรยนต์ทำคลิปต่อๆไปให้กับคุณลูกค้าได้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย